อ๋อเออ
อ่าดีมาก
เดี๋ยวกูเอาไปด้วย
ซองกาแฟแบบดริป
พวกถุงพวกอะไรเก็บไว้ก่อนนะเราได้ใช้
พองจ้ะ
เดี๋ยวนะ เริ่มต้นขออนุญาตกินมะขามก่อนเลย
ดีป่ะ
โชคดีนะที่เอามะขามมา
เมื่อวานหนูมีมะขามไอ้นี้ด้วย
มะขามจี๊ดจ๊าด เอาจริงๆเราน่าจะไลฟ์เห็นหน้าต่าง แล้วก็เห็นหิมะไหม
เห็น
Background
เดี๋ยวนะ
อะไร
อันนี้
ว่า
การไลฟ์ครั้งนี้ ยังไม่มีผู้ชม เพราะว่าไม่รู้เมืองไทยกี่โมงวะ แต่ว่าการไลฟ์สดในครั้งนี้ลงทุนไปหลายหมื่นนะคะ
ยังไม่ถูก
Anything
ขอกินมะขามก่อน รู้สึกแบบ
เอาเลยเอาเลย
ปวดหัว
มาม่าฉันพอง
ทุกอย่างพองหมดบ่อย อ๋อ ที่ปวดหัวในหิวนี่เอง
ไม่
เหรอ
อืม
เป็นว่าอันนี้เริ่ม
ดีขึ้นเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
มันก็ต้องกินข้าวนะ มันเริ่มนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้พี่นกเขา fresh เดี๋ยวเราค่อยไปใช้
อืม เมื่อกี้อินปวดหัวจึ๊บเลย ก็คือ เมื่อกี้ก็คือมีอาการ
แต่เรากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ high altitude sickness นะ
เขาเรียก hangry
หิว hungry
ก็สี่แล้ว
hangry
ยังไม่มีคนดูเลย
เดี๋ยวก็มี
อ้าว
ส่งให้มิวก่อน
สงสาร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใส่อุ่นๆนะวะ
ใช่นกจะใส่ในนี่
อืม ถึงแม้
นกก็ใส่นี้เท
ถึงแม้มันจะดูไม่ค่อยหนาว
ตรง ตรงนี้อุ่น
ใช่แต่ outside อ่ะมันก็ยัง 4 degree นะ กระเป๋ามันเล็กเล็กมัน travel ได้ยังไงวะ
อืม มีคนมาดูแล้วสองคน
ใครวะ
หิวมากตอนนี้ ขอต้อนรับสู่เล จูเล
ยูเล
ใครเข้ามาดูจ้าให้ดูวิวข้างหลัง เห็นภูเขาหิมะไหม
เทือกเขาหิมาลัย
เทือกเขาหิมาลัยอยู่ข้างหลังจ้า หิวมากตอนนี้เพิ่งมาถึง พอมาถึงปุ๊บก็เจอเครื่องบิน F-16 เห็นครับ
สี่ลำ
<coughs> สี่ลำเมื่อกี้ขึ้น
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ตอนนี้รู้สึกปวดหัวนิดนึงอาจจะพูดช้านะคะ 14 ท่านเข้ามาดูขอบคุณมาก แค่นี้ก็คุ้มแล้วกับค่าตั๋วเครื่องบินที่บินมา
ได้
ข้างหลังยังเห็นหิมะอยู่
ได้ ได้มากกว่าน้องคนนั้นเท่าไหร่นะน้องคน
<laughs> น้องคนนั้นสองคน
นั้นสิ สองคนหมด
ลงทุนไป56,000 แต่ทริปนี้เราลงทุนไปเท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่าคุณวีรยุทธ์เป็นสปอนเซอร์นะคะ ขอบคุณคุณวีรยุทธ์ แล้วก็อ่ะหันมาดูเพื่อนร่วมทริปของเรา 12 คนดูไลฟ์เราอยู่ ถึงแล้วพาน้องปอยมาเที่ยว ตอนนี้เรากำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพราะ
ชิเล
ว่า
team building เรา
team building
เออ team building <laughs> Love with Love ปีนี้3คนนะ
Love love with love
เขามีอยู่แค่นี้
เขิน
ปีหน้า
ปีหน้าเดี๋ยวว่ากัน
บริษัทอื่นเขาไปกี่คนนะ ไปต่างประเทศ
10กว่า
30บริษัทเรา
30
สามคน
3คน 3คน อันนี้แหละ team building ของเรา ดูวิว ตอนนี้กำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพราะว่า
อ้าวเองก็ใช้เหมือนพี่เลย
หนาวมากอุณหภูมิ -3 องศา
ไม่ ซื้อจากไปเกาหลี
เดี๋ยวเราจะออกไปหาข้าวกินกัน
หมวกสุดน่า
แต่เราแค่
นี่ทำไมกูดูเท่จัง
ที่เราไลฟ์เนี่ยเราอยากโชว์วิว
โอ้โห
โคตรเท่เลยอยากจะไปตัดอ้อยเลยอ่ะ
ไหนดูดู
เดี๋ยวผมกำลังจะไปตัดอ้อยแล้วครับ
เกลียดเสื้อลายนี้มาก
อย่างเท่
และทุกอย่างไหนปอยดูดิ ความพองของถุงนู่นนู่นเอานู่นมาให้ดู
นี่
ความกดอากาศ
ทิชชู่เปีย
อีกนิดเดียวก็จะระเบิดใส่หน้าแล้ว
ก ฉันมีฮอตแพด
จังหวัดอะไรครับ จังหวัดอะไรวะ
อ๋อ
จังหวัดเล
เล จังหวัดเล
เล เลเฮ้ยลาดา
เลย
จังหวัดลาดัก
จังหวัดลาดาคเมืองเล
ใช่เหรอ เขาเป็นจังหวัดลาดักเหรอ
ใช่ใช่ ลาดาคเป็นรัฐไหมเหรอ
ให้ดูที่พัก
เออว่ะเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปที่พงที่พักทำคอนเทนต์ให้ใคร
เออ ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ ยังไม่ได้รีวิวใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามาถึงก็เป็น High Altitude Sickness เลย
ก็ คุยครึ่งชั่วโมง
เออ ก็มีการแนะนำว่าต้องปฏิบัติตัวเยี่ยงไร โอ้โห น้องปอยดู outfit น้องปอย
หัวแมวอ้าน่ารักอ่ะ
เออน่ารัก
งงมาก
อุณหภูมิอยู่ที่-3องศาจ้า
อะไรวะโทรศัพท์ไปไหน
เราเปิดฮีเตอร์นะ โทรศัพท์มึงอยู่นี่
ไม่ใช่นะโทรศัพท์พี่ตัว
ไม่ใช่อันนี้ของพี่ตัว โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวแต่ว่าหิวข้าวมากตอนนี้
สามองค์
ที่พักโอเคนะคะ คืนละ 2,000 กว่าบาท <coughs> แล้วก็ การปฏิบัติตัว ของการมาเที่ยว ที่ที่มันสูงกว่าน้ำทะเลเยอะๆ ที่นี่สูงกว่าน้ำทะเลประมาณ 5,000 ฟีต
ไม่ใช่
นะ
3,000กว่าเมตร
3,500
3,000 กว่าเมตร
เออ3,000กว่าเมตรตีเป็นฟีตก็17,000
สนุกไหมครับพี่
ยังไม่เริ่ม
อ๋อ Allow meme สนุก พี่ปอยร้องไห้ไปแล้ว
ถ่ายจน
เพราะว่า พี่ปอยร้องไห้เพราะว่าเครื่องบินลงไม่ได้
เครื่องบินบินวนสี่รอบ
<laughs> ขับวนอยู่4 รอบ ไม่ใช่4รอบแหละ ครึ่งชั่วโมง
นานมาก
เพราะว่าทหารเขาเอาเครื่อง F-16 มาซ้อมไง เราก็เลยลงไม่ได้ ก็เลยบินวนดูเทือกเขาหิมาลัย
ดีไม่ดีไม่ใช่ F16 เลยนะมันดูใช่
ใช่ไหมเหมือนจรวดมากเลย
มันเหมือนจรวดมากกว่าเลย
อืม
พอมีขนเป็ดก็เอาออกมาให้มันฟู
เหลือ14คน
อ๋อ
11 คน
เพราะว่าถ้ามันไม่ฟูมันจะไม่อุ่น
เมื่อกี้ต้อง ยังอ่ะเห็นภูเขากันหรือยัง
ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
เห็นภูเขา
แบนแป๊บ
หิมะ FC จากประเทศไทยขอบคุณจ้า Main Bazaar have three entrance ยังนางยัง keep like information <laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อ
ดี
สวยไหมมีม เดี๋ยวหางานเยอะๆนะได้ตังค์เยอะๆเราจะพามีมมาเที่ยวมั่ง เออทีมงานเราต้องได้เดินทางต่างประเทศทุกคนนะครับ อ๋อ ธินกรธินกร look at background ธินกรเห็นไหม พี่นกขอสามคนร่วมเฟรมหน่อย พี่ปอยดูพี่ปอย outfit พี่ปอย ดูพี่ตัวพี่ตัวหล่อ นี่เราไปทำไอ้นี่มาด้วยปอยโชว์เฮน่านี่ สวยไหมไปทำมาเมื่อวาน ค่าทำเท่าไหร่250
250ใช่
เออ อยากไป <laughs> แต่ขอดูใจฮิวใจไปก่อนน้องฮิวใจไปก่อน
หนูจะแคปใครอะไรมีม
ไอ้มีม เป็นไงมีมพี่ตัวเท่ไหม
พี่อันนี้ไอ้มีมบอกให้นิ่งๆสวย
มันสั่นเหรอ อ๋อจะ capture อินเดียพังแน่
ๆอุ้ย
เต็มตัว
ไม่เท่าคุณพี่แล้วค่ะ คุณพี่พังโลก
<laughs> เดี๋ยวให้ดูวิว คือสวยมากอ่ะเอาเพื่อนก็ยังส่งข้อมูลมาไม่จบ ติ๊งต่องติ๊งต่องอยู่นั่นแหละ
Easy take
เดี๋ยวจะถ่ายข้างนอกให้ดู ปอยรอทิปออส
บัวเลย
<laughs> ไอ้บัวไอ้บัวจะพายปอยไปเปรี้ยว
กลัวอ่ะ
<laughs> ดูที่พัก
โอ้ยบอกฉันติด ติด
<coughs> ยังไม่หายเลยไอคอกคอกแคกแคก ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะมีม ตอนรอดูตอนอยู่ข้างนอกออกข้างนอกไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืม
เดี๋ยวต้องไปนี่ซื้ออาหาร
เดี๋ยวไปซื้อซิมก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์พาไปเดินตลาด ตลาดเลที่ยูทูบเบอร์เขามากันเยอะๆแล้วก็จะพาไปดูอาหารเนาะ พักที่ดีเลยใช่ ห้องโอเคเลยแล้วก็ดู grand เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเราจะพักห้องที่มันเป็นแบบ บ้านๆไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นมี center heat เนาะ เออเพราะว่าอากาศมันหนาวมากอะ-3อะตอนเนี้ย ปวดหัวเบิดแล้ว ขอนแก่นเป็นไงเนาะขอนแก่น นักท่องเที่ยวเยอะไหมโอ้ย เมื่อกี้เดินขึ้นมา backpack ฝรั่งแซ่บๆสองสามคนอยู่ข้างล่างจ้ะ ป้ายังไม่ได้ทัก เพราะว่าป้าปวดหัว
หัวอยู่ นึกว่าหัวอยู่
ป้าไม่ไหว
อ๋อ สวัสดีครับเจ๊คนสวยทุกคน
เช็ดต้องสวยทุกคน
ใครวะ
รวมพี่ตัวด้วย
มันถูกต้องอยู่แล้ว อันนี้คือคอมเมนต์ที่ถูกต้องที่สุดคือสวย เมื่อเช้าซื้อกาแฟ Starbucks คนขาย Starbucks ถามว่า What's your name Beautiful ช็อก dead air ไปเลย
เงียบใส่เลย
ถามใครไม่ถามถามป้า เออ แล้วก็จะ มีสาวอินเดียจะแซงคิวเว้ย เข้าแถวตรวจกระเป๋าเดินมาพูดภาษาอินเดีย บอกว่าขอไปก่อนได้ไหมฉันรีบนู่นนี่นั่น เดาเอาอะนะฟังไม่ออกหรอก ฉันก็หันไปเลย คิวไปเข้าคิว พอมันเห็นเราพูดภาษาไทยปุ๊บมันกลัวเว้ยมันเดินไปเลย
เพราะมันฟังไม่ออก
ให้ได้อย่างนี้ อย่ามาแซงป้า
อืม
และคอนเทนต์อาหาร เมื่อวานน่ะ ล้มละลายไปแล้ว แดกเยอะมาก ของแท้ถูกต้อง เอาจัดของก่อน เรารวยนะวันเนี้ย
เรารวย จากอะไรเลย
นี่เงินเป็นฟ่อนเลย
เพราะว่า เงินมันเด้ง
เหลือ3คน
อุ้ย
ทุกอย่างเริ่มต้นที่500พกเงินทีละฟ่อน เมื่อวานซื้อของฝาก มีซื้อของฝากใครแล้วมั้งเนาะ เหลือ4คนละ หายไปไหนหมด พี่นกรีวิวอาหาร ส่วนปอยรีวิวพ่อค้าแซ่บๆ
ตามภาษา
นี่เอาอันนี้มาด้วย
ยังไม่เจอพ่อค้าแซ่บ
ปอยบอกยังไม่เจอยังไม่มีใครถูกใจเลย
ยังไม่ได้ไปตลาดจ้ะ
โอเค ไปแล้วนะ
ขอบคุณทุกคน
เดี๋ยวไปซื้อซิม ขอบคุณทุกคนที่แวะมาดู ส่งรูปอาหารที่ขอนแก่นมาให้ดูด้วยนะคะ คุณทีน่า บ๊ายบาย แล้วยังไงต่อวะ
ก็แค่ปิด
ปิดยังไงวะ
End เหรอ มีเขียนว่า end live
ไม่มี
เอา ตัดแอปทิ้งเหรอ
ประเด็น
งงเลย
เออ เอ้า เขาออกจากไลฟ์ยังไง
ใครก็ได้คอมเมนต์บอกว่าที
ใครก็ได้คอมเมนต์บอกที กดปิดมุมซ้ายบนไหม